แตบแตบแตบ ทีมงานจูดต่อครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไม้วัดก็ไผ่คุณบาทเออ จูดต่อบาทนี่ เอ้ย
ใหม่มันว่าง
โดยเบาหำบาท ดับแนวได้ละบาท เออ หาน้ำมาแล้ว ว่าจังไดมีสา
ไหวพ่อได้นะ
เออ ห่วย
พ่อแม่ม เอาหยังมาดับบัดนี้
โอ้ย
เอากุ้ยมาสิท่านพ่อมึงเอาน้ำมาให้แน่ โอ้ย สุกเบิดมันก็สิไหม่เบิดบ่ได้กินทำแล้วน่ะ
เออ
บ่ได้เตรียมน้ำมา
ทีมงานตายต่ำอุ้ยคูกมากโคกโคกเลย แม่มัน
ต่อ ต่อนอนเวน นี่แหละครับผลงานหลังจากจูดต่อมือนั้นครับ ต่อนอนเว้นครับผม ก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ <laughs> เรียกได้ว่า พังพินาศเลยครับ <laughs> กอไผ่กอเพกมุนแอบแยบเลยครับ <laughs> ล่ามเป็นล่ามเลยครับ เนื่องจากไฟมันไหม้เร็วครับหญ้าแห้งมันหลายครับ ก็เป็นดังที่เห็นนี่แหละครับข้างสวนครับผม นี่แหละครับ เตะต่อครับเตะต่อ ล่ามมาจนผิดละครับ เกือบเถียงหน้าหน่อยบ่ได้ยั่งครับ บอกแล้วครับว่าอย่าเล่นกับไฟครับ เกือบเถียงหน้าหน่อยบ่ได้ยั่งครับผม สำหรับการจูดต่อนอนเว้นห้างหนึ่งมือนั้นครับ